ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่และพี่ๆ เอฟ ซี ทางช่องหนูน้อยนะคะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยเขียนเดือนผิดท่านผู้ชม เดี๋ยวแก่จะข้าวก่อนเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมแนวทางเบิ่งผลของเมื่อวานกันก่อนเด้อจ้าเด้อสำหรับผลฮานอยเมื่อวานเนาะจ้าเนาะ ผลฮานอยเมื่อวานนี้ เด่นรองมาครบนะคะ เด่นรองมาครบเด้อจ้าเด้อสายวิ่งสายรูดนะคะ เลขในตารางหนูน้อยปังเด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้ ปังปังนะคะ แอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะท่านใดที่รอคอยหกชุดเด่นเน้นเจาะ มาแล้วเด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้เขา รอบ พิเศษและ วี ไอ พี เด้อจ้าเด้อรอบพิเศษเขาไปที่เก้าเจ็ดตัวตรงนะคะเก้าเจ็ดตัวตรงท่านผู้ชม แล้วก็สี่เก้าตัวกลับเด้อจ้าเด้อสี่เก้าตัวกลับ ชุดเน้นเจาะนะคะชุดเน้นเจาะ เก้าเจ็ดหกชุดเด่นเด้อท่านผู้ชม ก็คือเก้านั่นละท่านผู้ชม แอดมินก็เคยได้บอกไว้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าได้รอบแรกแล้วคือให้หยุดเด้อท่านผู้ชม ถ้ามือใดมาสองชุดสามชุดก็คือโชคดีดวงดีไปเนาะจ้ะเนาะถ้ามาชุดเดียวรอบเดียวเล่นต่อไปก็คือเสียเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า ท่านใดที่เขามาแล้วอย่าลืมเด้อจ้าเด้อเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินหนูน้อยนำเด้อจ้าเด้อ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขในตารางนะคะ สำหรับแนวทางตัวเลข แอดมินน้อย มีว่างให้ซุมื้อเด้อจ้าเด้อ เลขในตาราง กะยังบ่หลุดเนาะจ้ะเนาะ เลขในตารางกะยังเข้าต่อเนื่อง จะหลุดแค่ในหกชุดเด่นเด้อท่านผู้ชม แอดมินหน่อยเจาะเข้าแน่หลุดแน่เนาะจ้ะเนาะ ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆ ก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนเด้อจ้ะเด้อ เลขในตารางนะคะ สามศูนย์ห้า สี่หนึ่งเก้านะคะ เลขในตารางนะคะ เด่นสามและรองสี่นะคะ เข้ามาแล้วแอดมินกับบ่มีหยังเว้าหลายเนาะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วเอาแนวทางตัวเลขไปเลย สำหรับ สายวิ่งนั่น วิ่งได้เลยเนาะจ้ะเนาะ เด่นและรอง วิ่งได้รูดได้เด้อจ้ะเด้อ บ่ผิดหวังนะจ๊ะเนาะ เด่นรองมาทุกวันนะคะ บางมือก็มาเด่น บางมือก็มารอง บางมือก็มาทั้งสองเด้อจ้ะเด้อ วิ่งได้รูดได้ วิ่งโลดได้ตังเนาะจ้ะเนาะ สำหรับ สายวิ่ง มีหลายท่านเพิ่นกะชอบเลขวิ่งเด้อจ้ะเด้อ หกชุดเด่นนะคะ ท่านใดที่ จับเก่งจับเป็นเลขในตาราง จับ เองได้เลยเด้อจ้าเด้อ บางวันแอดมินก็เน้นหลุดเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้จะหลุดแน่เขาแน่ บ่ว่ากันเด้อท่านผู้ชม สามสี่ สามห้า สามศูนย์ สี่ศูนย์ สามหนึ่ง และสี่หนึ่งนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ รอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วหยุดนะคะ สำหรับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วยังบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมเด้อจ้าเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินหนูน้อยนำในเด้อจ้าเด้อท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยเนาะจ้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้บ่พลาดเนาะจ้าเนาะ แอดมินลงคลิปให้เสมอเด้อจ้าเด้อสำหรับแนวทางเลขฮานอย หกชุดเด่นที่น่าจะมานะคะ และสามชุดเน้นนะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ